สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Arista clinic สาขาห้วยขวางนะคะ วันนี้เรามีเคสตาปังๆอีกแล้วมาสัมภาษณ์น้องเลยค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อบิ๊กค่ะ
ชื่อน้องบิ๊กนะคะ วันนี้น้องบิ๊กมาทำอะไรเอ่ย
มาทำตาค่ะ
ตาสองชั้นกับอาจารย์ธนคมใช่ไหมคะ เดี๋ยวกำลังรอเข้า consult กับคุณหมอ ใช่เราไม่ทราบว่าน้องบิ๊กเนี่ยทราบมาจากช่องทางไหนว่าทางคลินิก Arista ของเรามีตาปังๆค่ะ
มาจากพี่สาว
พี่สาวก็คือพี่สาวแนะนำมา ก็คือแบบว่าเราจะมาแก้ชั้นตาที่มันตกใช่ไหมมันคือมันมันจะชั้นตาตกใช่ไหมถ้ามาถ้ามองจากจากตาเปล่าอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าตามันตกเนาะก็จะตะแก้ให้หวานขึ้น
ใช่
แล้วไม่ทราบว่ามีรูปมาให้ดูไหมให้คุณหมอดูว่า อยากได้ตาสายฝอสายเกาหลีอะไรเงี้ยได้ได้ได้มีมาไหม
อยากได้แบบ ไม่ได้มีมามาหน้างานเลย
อ๋อ หน้างานเลยเดี๋ยวมาปรึกษา consult แล้วก็พร้อมทำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมดูนะคะ ว่าน้องบิ๊กหลังทำเสร็จทันทีจะเป็นยังไงนะคะน้องบิ๊กเตรียมตัวนะ สู้ๆค่ะ โอเค น้องบิ๊กเป็นยังไงบ้างคะหลังทำเสร็จทันทีชอบไหม ค่ะ ชอบมากเลยใช่ไหมคะโอเคสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทโปรโมชั่นนี้ร้อนแรงมากเลยนะคะ รีบๆมาทำกันเยอะๆนะคะ นี่เดี๋ยวจะสวยไม่ทันน้องบิ๊กนะคะ